การขริบเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกคน แต่ว่ามันก็มีบางคนจำเป็นต้องทำจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นการขริบไร้เลือดเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ไปสวมบริเวณผิวหนังจะทำหน้าที่ตั้งแต่การตัดการเย็บเอาเนื้อส่วนเกินออก และไอ้รอยตัดตรงนี้ก็จะมีตัวแม็กเย็บเย็บ auto เข้าไปตรงนั้นเลย ผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งถึงจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้ สวัสดีครับ ผมหมอบิวนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลและความรู้ในเรื่องของการทำขลิบไร้เลือดกันนะครับ ผมคิดว่าในสังคมเราอะเวลาเราไปตรวจเกี่ยวกับพวกอวัยวะเพศ ไม่ว่าจะเป็นแบบของผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยเราเราก็มีความกังวลอยู่แหละ คือสุดท้ายพอเราได้มาคุยกันนะเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร คือมันก็เป็นการแพทย์เป็นการรักษารูปแบบหนึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล การขริบเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกคน แต่ว่ามันก็มีบางคนที่จำเป็นต้องทำจริงๆ กลุ่มที่ปลายมันไม่เปิดมาทำก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า ทั้งเรื่องของการดูแลความสะอาด หรือว่าลดโอกาสติดเชื้ออะไรอื่นๆ ส่วนคนที่เดิมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คิดว่าอยากทำเพราะว่าจะทำให้รักษาความสะอาดได้ดีขึ้นนะตรงนี้เนี่ยก็พิจารณาได้ ถ้าให้ดีจริงๆก็คือมาตรวจสักทีหนึ่งก่อน อาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหน ในกรณีที่ไม่ได้มีความผิดปกติอื่นๆนะครับอยากขลิบธรรมดาจริงๆแล้วก็สามารถปรึกษาและทำนัดได้เลยเนาะ เรื่องของคำว่าการขลิบไร้เลือดจริงๆก็คือถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า staple circumcision ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วไอ้การขลิบไร้เลือดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ไร้เลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ตามชื่อมา แต่ว่ามันเหมือนเป็นการขลิบที่เลือดออกน้อยกว่า เหมือนบางทีเราก็เรียกว่าไร้เลือดอะไรอย่างนี้ไป ก็คือถ้าเป็นการขลิบแบบเดิมเนี่ยเราจะใช้มีดนะครับค่อยๆกรีดผิวหนังเนาะรอบๆ แล้วก็ปอกตัวผิวหนังส่วนเกินออก ระหว่างนั้นก็มีการใช้ตัวหยุดเลือดให้เลือดหยุดแล้วก็เย็บคืน แต่ว่าถ้าเป็นการขลิบไร้เลือดเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ไปสวมบริเวณผิวหนัง ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ทุกอย่างเลยตั้งแต่การตัดการเย็บเอาเนื้อส่วนเกินออกตรงนี้ไปหยุดเลือดอะไรอย่างเงี้ย สำหรับในเรื่องของการขลิบแบบไร้เลือดกับการขลิบแบบดั้งเดิมเนี่ยคือข้อดีของการขลิบแบบไร้เลือดเนี่ยหนึ่งใช้เวลาผ่าตัดที่สั้นกว่าสองนี่คือเลือดออกน้อยกว่า เรื่องของการติดเชื้อหรือเลือดออกซ้ำหรือว่าการบวมเนี่ยการขลิบไร้เลือดเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ดีกว่า ในการขลิบแบบไร้เลือดเนี่ยคือมันต้องใส่อุปกรณ์เข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบางคนเนี่ยที่อุปกรณ์ใส่เข้าไปไม่ได้ว่ามันเป็นเยอะมันตีบเยอะหรือว่าอายุน้อยมากจนอุปกรณ์ไม่มีขนาดให้เลือกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอันนึงที่อาจจะทำให้ทำขลิบไร้เลือดไม่ได้ สำหรับขั้นตอนในการทำขลิบไร้เลือดเนี่ยขั้นแรกเลยก็คือเราอาจจะต้องมาวัดขนาดก่อนดูว่าตัวองคชาตของเราเนี่ยไซส์ไหนเพราะว่ามันมีผลต่อการเลือกขนาดของอุปกรณ์หลังจากนั้นเนี่ยก็ฉีดยาชาเราจะฉีดไปบริเวณที่เราจะทำตรงที่ตัว staple มันจะตัดแล้วก็เย็บหลังจากที่เราฉีดยาชาเราก็จะใช้ อุปกรณ์จับผิวหนังบริเวณปลายให้มันมั่นคงคือเราจะได้รู้ว่าเราต้องตัดตรงไหนมันจะมีเป็นตัวหัวเหล็กด้านในที่เอาไว้ครอบกับตัวที่เอาไว้ตัดละเอียดขั้นแรกเลยพอพอเราคลึงผิวหนังให้มันเริ่มตึงแล้วเราจะใส่ตัวหัวเหล็กเนี่ยเข้าไปบริเวณใต้ผิวหนังที่เราจะตัดหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอุปกรณ์ที่มันเป็นคล้ายๆปืนครอบเข้าไปอีกทีหนึ่งพอเราประกบสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันเนี่ยผิวหนังมันจะอยู่ระหว่างไอตัวหัวเหล็กด้านในกับไอตัวปืนด้านนอกซึ่งไอผิวหนังบริเวณตรงนี้แหละเป็นตัวที่เราจะตัดทิ้งและไอรอยตัดตรงนี้ก็จะมีตัวแม็กเย็บเย็บ auto เข้าไปตรงนั้นเลยโดยส่วนใหญ่แม็กพวกนี้จะหลุดได้เองเริ่มหลุดเร็วที่สุดอ่ะที่หนึ่งอาทิตย์แต่ว่าสมมติว่าถ้าเกินสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งไปแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่หลุดเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาเอาออกดีกว่าถ้ามันนานไปมันไม่หลุดส่วนใหญ่โอกาสหลุดเองมันจะน้อยแหละ จริงๆหลังทำการดูแลมันก็เหมือนคล้ายๆการดูแลแผลปกติเนาะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยากขึ้นนิดนึงเพราะมันใกล้ที่เราฉี่คือช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเป็นไปได้เลยก็คือไม่อยากให้โดนน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำจากการอาบน้ำถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องหาอะไรมาป้องกันเนาะหรือว่าอาจจะเช็ดตัวไปก่อนหรือว่าน้ำปัสสาวะอาจจะต้องระวังบางทีไอตัวผ้าพันแผลที่เราพันบางทีมันอาจจะไปใกล้ๆตรงปลายถ้ามันติดใกล้มากเราจะต้องแหวกนิดนึงให้ฉี่มันออกมาโดยที่ไม่โดนผ้ากอตรงนั้น ปกติแล้วเวลาเราเรานอนเนี่ยผู้ชายบางคนเนี่ยก็จะมีการแข็งตัวช่วงกลางคืนเนาะนะแต่ทีนี้ช่วงแรกที่เรายังเป็นแผลแล้วแผลมันยังไม่ได้หายดีเวลาแข็งตัวบางคนแข็งมากมันก็จะมีอาการเจ็บได้เยอะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติถ้าเป็นปัญหามากจริงๆมันแข็งเยอะมากแล้วมันเป็นตลอดทุกคืนเลยบางทีก็อาจจะมีการให้ยาที่อาจจะลดการแข็งตัวในช่วงนั้นนิดหน่อย ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างถ้ามีอาการปวดหลังทำซึ่งมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วโดยทั่วไปเราก็จะให้พวกยากลุ่มพาราก่อนถ้าอาการปวดยังเป็นเยอะก็อาจจะเพิ่มเป็นยากลุ่มพวกยาแก้อักเสบถ้าไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเช่นบวมเยอะมากหรือมีการติดเชื้อส่วนใหญ่สองตัวนี้ก็จะเอาอยู่ คิดว่าหายขาดเนี่ยอาจจะสักเดือนหนึ่งถึงจะแบบสนิทมากๆหรือไม่ค่อยเหลืออาการแล้วเงี้ยแต่บางคนมันก็ยังมีอาการอยู่บ้างอาจจะมีอาการรับรู้ความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นได้หลังทำส่วนใหญ่ช่วงแรกๆช่วงที่แผลมันจะติดดีไม่ดีมันช่วงอาทิตย์แรกเนาะสมมติผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วแผลดูติดและแห้งดีแล้วจริงๆผมว่าการเดินทางก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรอะไรก็ตามที่ที่เราไปออกแรงเบ่งหรือว่าทำให้ตรงนั้นมันตึงมากๆในช่วงเดือนแรกก็ไม่แนะนำถ้าเล่นเวทหรือว่าออกกำลังกายหนักๆส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ไปทำให้ตรงนั้นมันตึงมากเนาะจริงๆก็คิดว่าไม่ได้ห้ามอะไรคนทำงานออฟฟิศนั่งโต๊ะธรรมดาจริงแล้วถ้าอีกวันไม่ได้รู้สึกเจ็บเยอะนะผมว่าก็ทำได้เลยถ้าเป็นงานที่ต้องออกแรงเช่นมีการเดินทางเยอะๆต้องยกนู่นยกนี่ขยับตัวเยอะๆเนี่ยอาจจะผ่านไปสัก สองถึงสาม วันก่อนถ้าเริ่มรู้สึกว่าโอเคแผลมันดูไม่ได้ซึมเยอะและไม่ได้เจ็บมากแล้วอาจจะลองเริ่มไปทำดูได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งถึงจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้หรือว่ารอให้แม็กพวกเนี้ยต้องหลุดออกหมดก่อนด้วยนะสมมติว่าถ้าผ่านไปเดือนนึงแต่แม็กยังหลุดไม่หมดเนี่ยก็อย่าเพิ่งไม่มีเพศสัมพันธ์ ในเรื่องการเตรียมตัวก็ทำความสะอาดปกติอาจจะมีการตัดขนบริเวณนั้นเพื่อให้ไม่มาปนเวลาที่เราทำการผ่าตัดกางเกงก็ช่วงแรกก็ขอเป็นกางเกงหลวมๆก่อนทีนี้เรื่องของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าขับรถเองก็พอไหวนะถ้าเป็นรถยนต์คือบางทีมันไม่ได้อะไรมากแหละแต่มันขยับขานิดๆมันก็อาจจะมีเจ็บบ้างช่วงแรกบางคนก็อาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ยก็มามีคนมาด้วยก็ดี นะก็สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการขลิบไร้เลือดนะครับผมก็สามารถติดต่อมากับทีม HDcare ได้อาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับหรือว่าถ้ามั่นใจแล้วจะทำนัดก็ติดต่อมาทาง HDcare ได้เลยนะครับ